กริมรีปเปอร์ ยมทูตผู้กวาดล้างมนุษย์ กริมรีปเปอร์คือยมทูตตัวแทนความมรณะในความเชื่อทางฝั่งยุโรป มีลักษณะเป็นโครงกระดูกสวมเสื้อคลุมยาวสีดำที่ปิดตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้า ในมือจะถือเคียวด้ามยาวที่เอาไว้ปลิดชีวิตของคนที่ดวงถึงฆาต เพราะตามความเชื่อแล้ว กริมรีปเปอร์คือผู้ตัดสินชะตาว่าใครควรหรือไม่ควรจะมีชีวิตต่อ และยังมีความเชื่อที่ว่ามนุษย์สามารถติดสินบนหรือต่อรองกับกริมรีปเปอร์เพื่อขอให้ตัวเองมีอายุยืนขึ้นได้ แต่ถ้ากริมรีปเปอร์ไม่สนใจข้อเสนอที่ยื่นมา อายุของคนผู้นั้นก็จะสั้นลงด้วย มีหลายคนเชื่อว่าเทพมรณะหรือ Angel of Death หนึ่งในสี่จตุรอาชาแห่งวันสิ้นโลกในคัมภีร์ไบเบิลก็คือกริมรีปเปอร์นี่เอง โดยตำนานเล่าไว้ว่าเมื่อโลกถึงวันพิพากษาพระเจ้าจะส่งสี่จตุรอาชาลงมาที่โลก โดยจตุรอาชาคนแรกคือโรคระบาด เขาคือคนที่จะนำเชื้อโรคร้ายมาแพร่กระจายบนโลก ทำให้มนุษย์เกิดเจ็บป่วยจนอาจจะถึงแก่ชีวิต จากนั้นพระเจ้าจะส่งจตุรอาชาคนที่สองชื่อว่าสงครามตามมาที่โลก เขาจะทำให้มนุษย์อยากแย่งชิงผลประโยชน์หรือแย่งชิงดินแดน จนเกิดการสู้รบกันขึ้น ซึ่งทำให้สูญเสียทั้งงบประมาณและทรัพยากร อีกทั้งยังสร้างความหวาดกลัวและความทุกข์ยากให้กับประชาชนด้วย โดยสิ่งที่จะตามมาหลังจากสงครามก็คือจตุรอาชาคนที่สามชื่อว่าความอดอยาก ในยุคนี้ไม่ว่าจะอาหารหรือข้าวของเครื่องใช้ก็จะมีราคาแพงจนคนทั่วไปเข้าถึงได้ยาก นำไปสู่การมาของจตุรอาชาคนสุดท้ายก็คือความมรณะนั่นเอง เขาจะเป็นผู้กวาดล้างมนุษย์ที่ยังมีชีวิตเหลือรอดจากพลังของพี่น้องทั้งสามคน และเมื่อความมรณะลงมือ ก็หมายความว่าภารกิจล้างโลกที่พระเจ้ามอบให้สี่จตุรอาชาเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ เพื่อนๆคิดว่าจตุรอาชาคนไหนน่ากลัวมากที่สุดคะ?